เต๋าทีวีพูลบอกแมทอันฟอลโล่สงกรานต์ส่งสัญญาณร้ายไม่มีหรอกมือลั่นนักข่าวฝีปากแซบเต๋าทีวีพูลเปิดใจวิเคราะห์ข่าวคราวสุดฮือฮากรณีนางเอกมั่นแมทภีรณีย์อันฟอลโล่อินสตาแกรมแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ในขณะนี้แม้ว่าสาวแมทจะออกมาเคลียร์เรียบร้อยผ่านทางแชทที่คุยกับแพทณปภาว่าแค่มือลั่นก็ตามโดยเต๋าพูดชัดๆผ่านทางรายการออนไลน์ช่องทีวีพูลว่านี่คือสัญญาณบางอย่างที่สื่อว่าไม่ค่อยดีแล้วก่อนเล่าละเอียดยิบในรายการเรื่องลับมากระบุได้ยินเรื่องจากแหล่งข่าววงในมาโดยเต๋าทีวีพูลได้บอกว่าการจะอันฟอลโล่คนคนหนึ่งมันต้องเป็นอะไรที่เราเสียใจมากและต้องผิดหวังเสียความรู้สึกไม่งั้นเราจะไม่อันฟอลโล่มันเป็นลางไม่ดีแล้วล่ะอาจจะไปจับได้อะไรบางอย่างมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นมันไม่มีหรอกคำว่ามือลั่นเพราะการจะอันฟอลโล่มันต้องกดเข้าไปในระบบค่ะและเต๋าทีวีพูลก็ได้บอกอีกว่าได้รู้เรื่องผ่านทางแหล่งข่าวมาว่าอาจจะเกิดการงอนกันขึ้นต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคนสวยหล่อทั้งคู่โดยแหล่งข่าวรายงานว่ายังติดเที่ยวกันอยู่ฝ่ายชายนั้นเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็มีออกไปเที่ยวบ้างส่วนฝ่ายหญิงไม่อยากเที่ยวก็เลยมีจับได้ว่าไปเที่ยวอีกทำไมนู่นนี่นั่นเธอเป็นแฟนฉันนะแล้วไม่น่าจะออกไปเที่ยวนะไหนสัญญากับฉันว่าจะเป็นคนไม่เที่ยวแล้วจริงๆแล้วเต๋าเชื่อว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราเพิ่งเห็นข่าวเฉยๆแต่ก่อนหน้านั้นคงจะมีมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันส่วนกรณีล่าสุดนั้นคาดว่าเป็นแค่การงอนกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ